เอาวันนี้เรามา ดูเบื้องหลังของการทำแหนมหมูนะครับ อยู่ที่ ชัยบุรีนะครับ วันนี้เพจพี่ก๊อตนะครับ สัญจรมาที่ชัยบุรีนะครับ มาที่บ้าน ป้าหนอมใช่ไหม
ป้าหมอน
ป้าหมอนขอโทษนะครับแหมเรียกจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ละ ครับนี่ครับ เบื้องหลังการทำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ครับก็ วันไหนจะได้กินนี่ทำแบบนี้นี่
พรุ่งนี้ค่ะ
เอาพรุ่งนี้ก็พร้อมกินนะครับ เราส่งไปที่ไหนบ้าง ทั่วประเทศเลยทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ทั่วประเทศค่ะ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดค่ะ
นี่นะครับ
ทุกจังหวัด
นี่เราทำจาก
กาฬสินธุ์ขอนแก่นกรุงเทพ
นี่ครับ
ร้อยเอ็ดสารคาม
ครับ ที่เราเห็นห่อสวยๆนี่นะครับ
71 จังหวัด
นี่เบื้องหลังของความอร่อยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นใครที่มาชัยบุรีหรือว่ามานครพนมนะครับ ต้องการของฝากก็ต้องมาที่ ใช้บริการคือซื้อไปรับประทานได้นะครับ นี่ครับ เรามาที่ชัยบุรีครับ วันนี้ก็เลยนำเบื้องหลังมาให้เอาขอสติกเกอร์สักอันหน่อยที่จะดูว่าถ้าคนไหนอยากจะ สั่งไปทานนี่โทรมาหาเบอร์นี้ได้เลยนี่ บอกเบอร์มา
086 230 3900
นี่ เจ๊หมอน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเบอร์ให้อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือเจ๊หมอนใช่ไหม ตัวจริงเสียงจริงเอาพูดกับแฟนเพจพี่ก๊อตหน่อยที่ว่า วันนี้พี่ก๊อตมาเยี่ยมถึงที่นี่ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นี่ ฮะ
ทำแหนมค่ะ
ทำแหนมนะครับทำซุปเปอร์โดไหม
ส้มปลาโดก็ทำค่ะ
อ๋อวันนี้ทำแหนมอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะส้มบัวก็ทำ
อ๋อคือ
ต้มปลา
จะเวียนกันแบบว่าวันนี้ทำแหนมพรุ่งนี้ทำซุปเปอร์โดอย่างนี้ป่ะ
ไม่พร้อมกัน
ทำพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อทำพร้อมกัน
แต่ตอนนั้นทำแต่เช้า
อ๋อทำแต่เช้าแล้วพอดีเรามาสายนะครับเรามาสาย นะครับเอาโฆษณาหน่อยที่ถ้าใครต้องการสั่งไว้ที่ไหนอย่างไร
ตามเบอร์โทรเลยค่ะ
ตามเบอร์โทรเลยนะฮะ ครับ
086 230 3900 ค่ะป้าหมอนส้มปลาโดค่ะ
ทั่วประเทศ
ครับผม
ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ส่งทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับความอร่อยนะครับอ้าวขอบคุณป้าหมอนนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ เดี๋ยวสงกรานต์ก็จะมา
ขอบคุณมากค่ะ
สงกรานต์ที่ชัยบุรีนี่แหละขอบคุณครับครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ห่อเสร็จแล้วก็จะมาแพ็คแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปส่งขาย นะครับตามที่คนส่งลูกค้านะครับ
ส่งลูกค้าค่ะ
ส่งตามร้านต่างๆใช่ไหม ครับเนี่ย
เป็น ตามจุดใหญ่ๆเลยค่ะที่เขา
ตามจุดใหญ่ๆครับ
เป็นคือเขาเป็นเอเย่นไงอยู่สกลเนี่ยเราเอาไปส่งให้
ผมอยากได้อย่างนี้แหละบ้านเราเพราะว่า อันนี้วัตถุดิบนะครับ ที่จะไปทำแหนมหมูนะครับ เราต้องมีหนังหมูก่อนนะครับนี่ ก็มาหั่นแบบนี้นะครับหั่นแบบนี้ แล้วก็ไปผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ นี่คือเบื้องหลังของความอร่อยครับ อ๋อแหนมเนื้อวัว
ตัวนั้นก็เป็นของเนื้อวัวค่ะ
นี่ของป้าหมอนนะครับมี ทำแหนม หมูแล้วก็เนื้อวัวด้วยนะครับนี่
เนื้อวัวส้มปลาชะโดบอกบ้านไม่รู้จักเลย
อันนี้ปลาชะโดนี่เห็นไหมปลาชะโดครับนี่
ค่ะ
อันนี้ก็พร้อมที่จะส่งแล้วครับนี่
ตัวนี้ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับมาสงกรานต์ปีนี้อยากจะซื้อเป็นของฝากหรือว่าโทรมาสั่งได้ครับตามเบอร์โทรนี้นะครับทั้งแหนมวัวส้มปลาโดแล้วก็แหนมหมูครับผมติดต่อได้ที่
แหนมหมูค่ะ ปลาหมอนส้มปลาโดค่ะ
ป้าหมอนนะครับ ครับนี่ครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับผม
เบอร์โทรค่ะ
บ้านแหนมไชยบุรีนะครับของป้าหมอนนะครับนี่อันนี้จะไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งที่สกลนครค่ะวันนี้น่ะ
ครับ ก็กี่ห่อนี่ทั้งหมดเนี่ย
เขาสั่ง 5,000 ห่อ
5,000 ห่อนะครับเราก็ทำให้เขาได้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ครับโอ้นี่ครับนี่เบื้องหลังนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นขาประจำกันเลยค่ะ
สำหรับ ขาประจำนะครับ
ค่ะ